แต่ก็ได้ซักถามไป ก็บอกว่าที่เมืองทองเนี่ย ในวัน ที่มีการเลือกสวจะมี อยู่ประมาณ สามพัน คน สามพัน เศษนะเศษเท่าไหร่จำไม่ได้นะฮะ แล้วก็ ทราบว่ามีโพยประมาณพันเศษ รายชื่อประมาณพันเศษ อยู่ในที่ดังกล่าว ซึ่ง น่าจะเป็นข้อมูลชุดนี้มากกว่า นะครับ โดย ทาง ดี เอส ไอ เรา เราที่ตรวจสอบก็ก็จะสอบรายชื่อหลายๆส่วนเข้ามา ก็อาจจะมีรายชื่อมากกว่าของ ดี เอส ไอ จะประมาณ หนึ่งพันสองร้อย อย่างไรก็ตามครับ การที่ปรากฏรายชื่อไม่ใช่หมายความว่าเขา เป็น ผู้ ที่กระทำผิดหรือไม่นะฮะในหลักการของกรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ย เราก็จะพยายามเรียก เชิญทุกคน ที่รู้เห็น มาให้ข้อมูล
ตัวนี้มันเป็นข้อมูลชุดที่ ดี เอส ไอ เขาที่เขากล่าวหาที่เขาไปแจ้งกับ ดี เอส ไอ ใช่ไหมคะตัวเนี้ย
ข้อมูลนี้ก็น่าจะเป็นข้อมูลที่อยู่ที่เมืองทอง คนที่เข้าไปที่เมืองทอง ใน ซึ่งวันดังกล่าวจะมีคนประมาณสัก สามพัน กว่าคน อันนี้ก็พันกว่าคน แต่
ถือว่าเป็นเป็นข้อมูลใหม่ไหมคะตัวนี้หรือเป็นข้อมูลที่มีอยู่แล้ว
ต้องถามพนักงานสอบสวนแต่แต่นี่ก็เชื่อว่าถ้าคนในเมืองทองเราก็คงจะต้องเรียกมาสอบนะทั้งเมืองทองและนอกเมืองทอง เดี๋ยวรอให้ประชุมวันที่หกก่อนเพราะยัง ยังไม่มั่นใจว่าจะเป็นคดีพิเศษหรือไม่นะครับต้องต้องให้กรรมการพิจารณาแต่ระหว่างนี้เขามีอำนาจสืบสวนอยู่แล้ว
แนวโน้มก็คือพอมีหลักฐานตรงนี้ที่จะรับเป็นคดีพิเศษมันมากขึ้นไหมคะ
อ๋อในสำนวนเรามากกว่านี้เรามาก
จำนวนมากกว่านี้
เข้มข้นกว่านี้
ท่านครับแล้วประเด็นที่ทางกฤษฎีกาเขามีข้อเสนอแนะว่ามันไม่ไม่อ่าทาง ดี เอส ไอไม่มีอำนาจตรงเนี้ย
ดีเอสไอไม่มีอำนาจนะคะ
ก็ก็จะลองพิจารณาเพราะวันนั้นท่านไม่ได้พูดอย่างนี้ท่านท่านพูดท่านท่านพูดหลักการว่าไม่อยากให้ ไปแทรกแซง องค์กรอิสระว่ามันจะเข้าแทรกแซงไหมแต่ก็มีผู้ทรงคุณวุฒิก็ตอบแล้วนะว่าว่าอันนี้เป็นคนละส่วน ส่วนส่วนเราต้องยึดกฎหมายนะฮะและท่านก็มีก็ไม่มีประเด็นและโดยความเป็นจริงแล้วก็ ท่านก็มีความเห็นที่ดีหลายหลายหลายความเห็นเพราะว่า ก็ให้ ดี เอส ไอ ไปดูให้ละเอียดเพราะในความผิดอาญาอื่นๆเนี่ย มันเป็นความผิดของ ดี เอส ไอ อยู่แล้วหรือเปล่า ก็ก็ก็คงไม่มีปัญหาอะไร
อย่างกรณีที่ทางสวค่ะไปยื่นปปชไปยื่นท่านอธิบดี ดี เอส ไอ ตรงนี้มันจะทำให้การทำงานมันมีปัญหาไหมคะ
ไม่มีปัญหาแล้วครับก็เป็นสิทธิ์เป็นสิทธิ์ของท่านถ้าคือคือคือในระบบประชาธิปไตยเนี่ยใครที่ใช้สิทธิ์ เขามีสิทธิ์ไม่รับความเป็นธรรมเขาควรใช้สิทธิ์
ตรงนี้มองว่าไม่ใช่เรื่องการเมืองใช่ไหมคะ
ผม ผมไม่มองเป็นเรื่องอย่างนั้นก็แต่เนื่องจากว่า คนที่ยื่นคำร้องถ้ามาดู ในไม่ได้ดูชื่อนะดูในเอกสารที่เป็นตัวเลขในโพยเนี่ยอาจจะเป็นเลขตรงกับท่านเกือบทั้งทุกคนนะไหม โดยเฉพาะ มันมันก็มีเอกสารที่ ที่ปรากฏเนี่ยนะว่ามีรายชื่อที่ยื่นเนี่ย ก็ยัง ในจำนวนหนึ่งร้อยสี่สิบ คนเนี่ย คือหนึ่งร้อยสามสิบแปดคนเนี่ย ในสภามีชื่อที่ปรากฏใน
ในโพย
ในโพย เราเราก็จะมีสักหกสิบสองคน ที่ไม่ปรากฏก็ ถ้าเราเราก็ไม่เห็นชื่อหกสิบสองคนร้องแต่เป็นชื่อที่มีในโพยร้อง
ก็คือแปลว่าตรงนี้มันคือเป็นหลักฐานที่ชัดเจนเลยใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ชัดเจนเพราะเป็นหลักฐานที่เป็นเป็นข้อเป็นพยานเป็นหลักฐานที่ได้มาโดยโดยกรมสอบสวนไม่รู้หรอกแต่ว่ามันได้มาโดยแต่ละแห่งมายื่นให้
วันวันที่หกนี้คือจะได้ข้อสรุปเลยใช่ไหมคะว่าโหวตหรือไม่โหวตหรือว่าดูแนวโน้มแล้วเป็นยังไง
อ๋อที่ที่ที่ประชุมประชุมต่อก็จบจบต้องจบนะฮะ
ต้องต้องต้องจบภายในวันที่หกนี้ใช่ไหม
อ่าตอนตอนก่อนเที่ยงก่อนเที่ยง
จะรับหรือไม่รับ
รับไม่รับก็คือรู้วันนั้นเลยจบเลยใช่ไหมคะ
อ่า ก็วันนั้นรู้จบวันนั้นนะฮะ
เรื่อง
โอเคนะ
คุยคุยกูนิดนึงค่ะว่าตรงนี้คือมัน เราก็โดนประณามเยอะอะไร
เรื่องอุยกูร์อะคือมันยังเหมือนว่าส่งไปแล้วแต่มันยังมีประเด็นในเรื่องว่ารัฐบาลไทยหรือว่าการส่งไม่โปร่งใสอย่างไงอย่างนี้ตรงนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวจะขออนุญาตไปคุยกับท่านภูมิธรรม
ค่ะ
อ่าก็ วันนั้นท่านภูมิธรรมก็บอกว่าจะขอให้รัฐมนตรียุติธรรมไปแต่ว่าพอเรื่องมันเป็นประเด็นอย่างนี้ก็อาจจะชวนท่านภูมิธรรมไปด้วยนะแล้วก็อาจจะให้สื่อได้ไปด้วยเพราะว่าเราเราเราก็มีความห่วงใยเหมือนกัน แต่เราก็ต้อง บ้านเมืองถ้าเราไม่ยึดหลักความเป็นธรรมแล้ว เราปล่อยให้คือเราทรมานเขาไงเราอยู่เขาทรมานมาสิบปี เราไม่อยากส่งมรดกของการทรมานไปให้คนอื่นเมื่อเราประเมินในสิ่งที่ดีที่สุดและถูกกฎหมายแล้วต้องเคารพ การตัดสินใจ ซึ่งซึ่งในเรื่องนี้ ในการประชุมก็มีท่านอัยการสูงสุดประชุมด้วย ส่วนส่วนการปฏิบัตินั้น เมื่อท่านภูมิธรรม จะบอกว่าให้ ให้รัฐมนตรียุติธรรมไป ก็อาจจะอยากจะชวนรัฐมนตรีท่านรองนายกไปด้วย นะ <laughs> ครับ
ท่านคะเอกสารที่ที่เป็นเป็นลายมือของของคนอุยกูร์ที่บอกว่าแบบไม่สมัครใจไปแต่ เห็นล่าสุดกรมราชทัณฑ์บอกว่าไม่ไม่มีปรากฏ เพราะว่ามันจะต้องไม่มีตาประทับตรงเนี้ยค่ะ มันมีการทำขึ้นหรือมันยังไง
อยากอยากให้กรมราชทัณฑ์ชี้แจงเพราะว่าไม่งั้นมันจะเกิดความเสียหายกับกรมราชทัณฑ์หรือสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพราะที่กรมราชทัณฑ์เนี่ยเรามี ข้อหาปล้นปล้นทรัพย์อยู่ห้าคนที่เข้ามาอยู่ที่คลองเปรมแต่ไอ้กระดาษกระดาษที่มีตาเนี่ย มันเป็นกระดาษที่ในในเรือนจำมีขายให้คนเขียนจดหมายก็จะมีตาแต่ว่า เวลาหนังสือจะออกเนี่ย เป็นหลักการเขาต้องเซ็นเซอร์ที่ซอง แล้วเขาก็เข้าไปถามไปถามทั้งห้าคนเขาบอกเขาไม่ได้เขียน เมื่อเมื่อทั้งห้าคนไม่ได้เขียนเนื่องจากทั้งห้าคนเนี่ยจะเขียนไปถึงคนไทยที่เขามีภรรยา นะส่วน ในเรื่องของตม.ต้องถามตม.คือตม.ก็จะมีระบบเหมือนกัน
โอเคค่ะ
ครับโอเคครับ
ท่านคะมันมันมันมีข้อมูลไม่ไม่ตรงกันอยู่เรื่องอ่าที่บอกว่าทางฝ่ายค้านเขาเขาบอกว่าประเทศที่สามเขามีจะขอรับตัวแต่เราบอกว่ามันมันไม่มีใครเอาตรงนี้ตรงนี้เราสามารถบอกเหตุผลแบบได้ไหมคะว่าทำไมมันไม่มีประเทศที่สาม
ให้สมชเขาชี้แจงดีกว่านะคือคือคือพี่พี่จะขอตอบในเรื่องของพี่ซะนะนะโอเคครับ
ค่ะ